สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ วันนี้เล่นที่ PlayOK นะครับผมจะเจอใครอย่างไรนั้นไปดูกันครับ โยนะจ๊ะเป็นฝ่ายสีแดงนะครับผม ผู้เล่น PlayOK เป็นฝ่ายสีขาว เชิญชมได้เลยครับ ดูท่านะครับผมจะขึ้นรูปหมากไม่เสร็จนะครับ แต่จะบวกกันแล้ว ดังนั้นเชิญชมต่อครับ โยนะครับ ดันโคนเข้าไป สีขาวเอาขุนเข้าบ้าน ดังนั้นตานี้ครับผมต้องตีบ้านนะครับ โยครับ เอาม้าขึ้นเป็นม้าซ้าย สีขาวครับผม โยงม้ามาเป็นม้าโยงขวา โยทิ่มเบี้ยขึ้น สีขาว กดขุน อันนี้หน้าขุนหนามากนะครับผมต้องดู โยครับผม เชื่อมทางเรือนะครับ สีขาว เอาเรือตามมากดขุน โยครับ ดำเนินการแผนพังบ้าน สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยริมกระดาน โยครับ กินเบี้ย สีแดง กินเบี้ย โย กินด้วย สีขาว กินตอบ โย ยกเรือมาจับ สีขาวครับ ทิ่มโคนมาไล่ โย ถอยเรือหลบมา สีขาว โยกโคน โยนะครับผม กินตัดเข้าไป สีขาว กิน โยครับ ทิ่มไปชวนต่อนะครับผม สีขาว กินเข้ามา โยครับ เอาม้า กินออกไป สีขาวเอานะครับผม กินเข้ามา โยเอาโคนกินผูกม้า ตอนนี้หน้าขุนโยบางแล้วนะครับ สีขาวครับผม กินเบี้ยคว่ำ สีแดงครับเอาโคนกิน สีขาว เปิดไล่โคน ถ้ากินโดนกินสองครับผมโยเลยเลือกหลบมาซ้อน สีขาวใช้เม็ดเจ้ากรรมนะครับกระโดดเข้ามา คราวนี้โคนกับม้าเป็นจุดอ่อนนะครับไม่ว่าจะอย่างไรนะครับเขามีเรือ support เรา2ตัว ดังนั้นการป้องกันที่ดีที่สุดคือการรุกนะครับผมโยจึง ย้ายเรือมาที่คลองคอควาย สีขาวครับเหมือนอ่านออกเอาโคนขึ้นมารับที่จุดนี้ โย ย้ายเรือไปผูกม้า สีขาวครับเลือกกินโคนไม่กินม้า โยเอาโคนกินเม็ด สีขาวครับผม เอาเรือมาจับโคน โยโยกเรือมาผูกโคน แล้วสีขาวก็ใช้ม้ามาต่อม้านะครับ ตานี้โยคิดไม่ถึงนะครับผม จะเดินตัวไหนก็อึดอัดนะครับ โยครับผมจึงถอยเรือมาจับค่อม สีขาวเอาเรือถอยออกไป โยลืมไปนะครับว่าม้าอยู่ตากด กินเข้าไป สีขาวครับเอาเรือกินกลับมา โยเปิดม้าไม่ออกนะครับผมตานี้ โยครับ เอาเม็ดเดินขึ้นไป สีขาวเดินเบี้ย โยทิ่มยันเอาไว้นะครับดูว่าสีขาวจะกินหรือจะเสียบ สีขาวเลือกเสียบนะครับ ขุนโยนะครับผม ได้เวลาหลบตากดแล้วนะครับ สีขาว ลงมาจับม้าจับเม็ด โยครับผม กินเบี้ยคว่ำจับเรือเขา สีขาว เอาเรือมาตีลุก โยครับ หลบชิดซ้าย สีขาว ตามมาลุก โย หลบลงล่าง ตาเป้าหมายของโยคือตานี้นะครับผมจอจาน5ถ้าม้ามายืนนี่ได้ค่อม2เรือนะครับอย่างน้อยก็ได้กินตัวหนึ่ง แต่สีขาวครับ ย้ายเรือมาจับเบี้ยคว่ำ โยครับ จึงย้ายม้ามาไล่เรือ สีขาวครับผม กินลุก โยขยับหลบ สีขาวยังจะกินเบี้ยคว่ำ โยครับเอาม้าไล่เรืออีกครั้ง สีขาวตีลุก โยชิดเรือ สีขาวครับผม เอาเรือมากดหลังม้า โยครับโยกหลบจริงๆอยากจะไปผูกม้านะครับผมแต่ว่าเรือเขากันไว้นะ สีขาวจึงกินม้า โยครับ ทิ่มเบี้ย สีขาวตามไปกินเบี้ย โย ขยับเรือ สีขาวครับผม ย้ายเรือมาทำเรือคู่ โยครับโยกเม็ดเพื่อเปิดทางเรือ สีขาว ดันลุก โยหลบ สีขาวลุก โยหลบ สีขาวครับผม เดินเรือมาผูกเบี้ยคว่ำ โย เดินขุนไปจับเรือ สีขาวครับ พลิกเป็นเบี้ยหงาย โย กิน สีขาว เอาเรือมาลุก โย หลบหนึ่งตา สีขาว ลุกจน ครับสำหรับในกระดานนี้นะครับผมก็มีการแพ้นะครับผมในส่วนของการพลิกเกมกลางกระดานนะที่ อยู่ในตากดนานเกินไปแล้วทำให้ไม่สามารถเปิดม้าเปิดโคนหรือว่าดำเนินการบุกอย่างอื่นได้นะครับผมดังนั้นตานี้นะครับสอนให้รู้ว่าเลี่ยงตากดได้เป็นดีนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันมาตลอดนะครับผมโปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ